ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง มายา บทที่ 19 ถึงบทที่ 21 บทที่ 19 ในที่สุดวันถ่ายทำก็มาถึง นอกจากบทตัวประกอบในหนังเรื่องเหมยจวง กู้เซียงก็ไม่เคยเล่นละครมาก่อน แต่กลับได้รับบทนางรองในครั้งแรก ซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้นักแสดงหลัก แม้ในใจจะกังวล แต่หวนจริง ไม่แสดงออก และพยายามให้กำลังใจกู้เซียงตลอด เตือนบ้างเป็นครั้งคราว เพราะการที่เธอได้เล่นละครเรื่องฉีโฮจวน สร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าดาราหน้าใหม่ ที่เปิดตัวในช่วงเดียวกันอย่างมาก เมื่อไปถึงกองถ่าย เธอก็รีบแต่งตัวและรอคิว แต่งหน้า เพราะไม่มีช่างฝีมือดีรอแต่งให้เหมือนอย่างที่เฉียวอิงฉิง และเจียงลี่ลี่ คุณกู้ผิวดีจังเลยค่ะ ลงแป้งให้ ยังนึกเสียดาย ช่างแต่งหน้าสาวมือใหม่ ชมกู้เซียงไม่ขาดปาก ดาราทุกคนจำเป็นต้องผิวพรรณดีเวลาออกกล้อง การทารองพื้นเพื่อปรับสีผิวจึงสำคัญมาก แต่ผิวของกู้เซียงขาวเนียน เปล่งประกายอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องลงอะไรเพิ่มเพื่อปกปิดเลย เจียงลี่ลี่หัวเราะ ยังสาวยังสวยก็แบบนี้แหละ จะเหมือนฉันได้ยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าจริงด้วย น่าอิจฉาจังเลย เฉียวอิงฉิงฝืนยิ้ม ละครเรื่องฉีโฮจวนตั้งมาตรฐานการแต่งกายของตัวละครเอาไว้สูงมาก เสื้อผ้าและเครื่องประดับโบราณ ทุกชิ้นจะต้องหรูหรา อลังการ เพื่อให้ใกล้เคียงกับประวัติศาสตร์มากที่สุด การแต่งหน้าและทำผมก็สำคัญไม่แพ้กัน ทุกคนจึงใช้เวลากับตรงนี้นานพอสมควร ช่วงแรก เฉียวอิงฉิงต้องแสดงเป็นหญิงสาวใสซื่อบริสุทธิ์ที่เตรียมตัวเข้าวัง การแต่งกายและแต่งหน้าจึงเรียบง่าย เมื่อเสร็จเร็วกว่าคนอื่น เธอจึงได้เข้าฉากเป็นคนแรก ละครเรื่องนี้ถูกสมมติว่าอยู่ในสมัยของราชวงศ์หมิง ซึ่งมีความใกล้เคียงกับราชวงศ์เป่ยและซ่งของจีน เปิดฉากแรกด้วยนกอินทรีที่กำลังบินลัดขอบฟ้ามายังตำหนักของฮ่องเต้ ไข่มุกสีชาติเปล่งประกาย กำแพงวางซ้อนทับกันเป็นชั้นๆ พฤกษานานาพันธุ์กำลังแตกหน่อออกใบอย่างช้าๆ ภาพย้อนกลับไปในสมัยโบราณ คนในวังทั้งเก่าและใหม่จำต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบอันโหดร้าย จูชิงหวนหรือซิ่วหนู หญิงงามที่ถูกคัดเลือกยืนอยู่หน้าประตูวัง กวาดตามองบรรยากาศโดยรอบด้วยความไร้เดียงสา ฝีมือการแสดงของเฉียวอิ่งฉิง ดีมากอยู่แล้ว ประกอบกับบุคลิกสง่างามและอ่อนโยนทำให้เธอเหมาะกับบทจูชิงหวนที่สุด ครั้งแรกที่เข้าวัง เธอต้องแซงทำเป็นสงบเสงี่ยมเจียมตัว แต่สายตากลับเต็มไปด้วยความสนอกสนใจ เฉียวอิงฉิงอายุ 20 กว่า ดูแลรูปลักษณ์เป็นอย่างดี ฝีมือการแสดงโดดเด่น ด้วยความที่นิสัยละเอียดอ่อน จึงนำเสนอรายละเอียดของตัวละครได้อย่างหมดจด ผู้กำกับพยักหน้าอย่างพึงพอใจ แม้แต่เฉียวอิงฉิง ก็คิดไม่ถึงว่างานจะราบรื่นขนาดนี้ แสดงดีเกินไปแล้วนะกะไม่ให้คนในวงการละครได้เกิดเลยสิท่าเจียงลี่ลี่แซว เดี๋ยวพอถึงฉากของพี่ ฉันไม่ต้องเตรียมช่อดอกไม้มามอบให้เลยเหรอ เฉียวอิงฉิงหยอกกลับ ละครเรื่องนี้เน้นนักแสดงหญิงเป็นหลัก โดยเฉพาะนางเอกเพราะเฉียวอิงฉิงคือคนเดียวที่เคยได้รับรางวัลนักแสดงดีเด่น หากเธอคือดอกไม้แดงที่กำลังเบ่งบานงดงาม ทุกคนในที่นี้ก็เป็นเหมือนใบไม้สีเขียวที่ช่วยเสริมให้กับดอกไม้ โดดเด่นยิ่งขึ้น จานหยางใช้เวลาแต่งตัวไม่นาน เนื่องจากเป็นแค่องครักษ์ การแต่งกายจึงเรียบง่าย เขาใส่ชุดสีดำดิ้นเงินที่ดูทะมัดทะแมง ผมปลอมถูกยัดไว้ใต้หมวก เผยให้เห็นใบหน้าหล่อเหลาชวนมอง จากตัวละครที่บุคลิกซื่อๆ ถูกเปลี่ยนให้เคร่งขรึม พูดน้อย เป็นที่หมายปองของใครหลายๆคน แต่ก็ไม่อาจเอื้อมถึง ช่างแต่งหน้าลงเครื่องสำอางเล็กน้อย เพิ่มขอบตาให้เด่นชัด โดยการกรีดอายไลเนอร์ ยิ่งทำให้ใบหน้าของเขาเหมือนภาพวาด เพิ่มความรู้สึกเย็นชาได้อย่างดี ฝีมือใช้ได้ ทางรุ่ยวิจารณ์ ในฐานะโปรดิวเซอร์มือทอง แต่ยังไม่โดนใจเท่าไหร่ เฉียวอิงฉิงอาจไม่ดีที่สุด หากแต่ไม่มีใคร ในที่นี้ที่มีฝีมือสูสีกับเธอ พอได้นะ จานหยางพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ถังรุ่ยส่ายหน้า ครั้งที่แล้วก็บอกว่า เสียงเสียงเล่นได้ดี จะรอดูก็แล้วกัน เขาพูดจบ บนหลินยูก็ตะโกนขึ้น กู้เซียง เตรียมตัวเข้าฉาก มาแล้วค่ะ กู้เซียงค่อยๆเดินเข้าฉากด้วยความระมัดระวัง เพราะกระโปรงแบบโบราณเป็นชั้นๆ ซ้อนกันทำให้เธอเดินไม่สะดวก กู้เซียง แสดงเป็นหมิงอ๋องหวังเฟย การต้องเล่นเป็นชายาของเชื้อพระวงศ์ทำให้เธอต้องใส่ชุดกระโปรงยาว ระพื้นตลอด หากไม่ระวังก็อาจสะดุดล้มได้ เธอปรากฏตัวด้วยใบหน้าและริมฝีปากชมพูระเรื่อ ฟันขาวเรียงตัวสวย คิ้วโก่งได้รูป ดวงตาสดใสเป็นประกาย ผมดำขลับยาวสลวยถูกมัดเป็นมวย อย่างสตรีโบราณในวัง ชุดสีอาทิตย์อัสดงพลิ้วไหวตามการก้าวเดิน ราวกับมีชีวิต ชาติที่แล้วกู้เซียงไม่เคยได้รับงานแนวย้อนยุค ทั้งที่ฝีมือการแสดงโดดเด่น แต่ไม่ว่าจะเป็นบทบาทไหน เธอก็แสดงได้ดีทั้งหมด ต่อให้เป็นแนวเทพเซียน อภินิหารก็ไม่ถนัด ก็จะใช้ประสบการณ์ที่มีเข้ามาช่วย ทุกคนในที่นั้น รวมถึงวนหลินยูตะลึงไปตามๆกัน เดิมกู้เซียงสวยอยู่แล้ว ยิ่งได้แต่งหน้าแต่งตัวแบบโบราณ ก็ยิ่งดึงดูดสายตาผู้คนเข้าไปอีก จูชิงหวน แต่งกายอย่างสตรีที่เพิ่งเข้าวัง เมื่อเทียบกับชุดของพระชายาก็ดูจืดไปถนัดตา เฉียวอิงฉิงหน้าเจือนไปในทันที ยิ่งได้เห็นแววตาชื่นชมที่เหลียงจี้ มองกู้เซียง เธอก็ขบกรามแน่น เริ่มถ่ายกันเลยดีกว่า นานไปเดี๋ยวเธอจะลืมบท เฉียวอิงฉิงหันไปพูดกับวนหลินยู ตาถึงเหมือนกันนะถังรุยแอบสะกิดจานหยางแต่จานหยางไม่สนใจเพราะกำลังสนทนาอยู่กับเควินผู้จัดการส่วนตัวร่างกำยำแต่บุคลิกอ่อนแอนเหมือนผู้หญิงเขานายนี่หาเรื่องจริงๆเลยนะแต่ละฉากพูดไม่เกิน2ประโยคบทเล็กขนาดนี้รับเล่นได้ยังไงหลังจากเสื้อผ้าให้จานหยางเสร็จผู้กำกับก็เปลี่ยนมุมมองกล้องเพื่อเริ่มฉายทำฉากของกู้เซียงกับจานหยางจานหยางรับบทเป็นองครักษ์ที่ชื่อว่าเจียงเย่ ซึ่งจะปรากฏตัวพร้อมกับเฉินเมี่ยวแทบทุกครั้งมีนิสัยชอบประจบประแจงเป็นตัวละครที่ช่วยเพิ่มความน่าสงสารให้กับพระชายาจนคนดูนึกเสียดายเด็กหนุ่มหน้าตาดีที่ตามนายผิดคนเวินหลินยูตั้งใจให้เจียงเย่ปรากฏตัวตั้งแต่ต้นเรื่องเพื่อเรียกเรตติ้งแต่สำหรับดาราหน้าใหม่ที่ต้องประกบคู่กับดาราอันดับต้นๆของประเทศอาจไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่หากไม่ถูกด่าเรื่องฝีมือการแสดงก็จะถูกด่าเรื่องหน้าตากูเสียงหน้าตาสะสวยก็จริงแต่ระหว่างการแสดงอาจจะถูกจานหยางกลบรัศมีจนกลายเป็นแค่ตัวประกอบก็เป็นได้ฉากนี้บรรยายถึงความเย่อหยิ่งและโหดร้ายของเฉินเมียวพอนางรู้ว่าชายารองในตำหนักจุ้นหวังตั้งครรภ์ก็สั่งให้เจียงเย่ไปจัดการแม่ลูกคู่นั้นภายในห้องโถงที่ประดับตกแต่งอย่างหรูหราตั่งนอนถูกปูด้วยพรมขนแกะสีขาวราวหิมะกระถางทองแดงรูปนกอินทรีมีควันกำยานลอยออกมาจากปากองุ่นสีม่วงลูกโตเป็นมันวาวางอยู่บนจานคริสตัลราคาแพงองครักษ์ในอาภรณ์สีดำยืนสงบนิ่งแผ่นหลังตั้งตรงท่าทางสง่างามอย่างชายชาตรีเบื้องหน้าของเขาคือสตรีนางหนึ่งซึ่งกำลังนอนเอนกายท่วงท่าสง่างามอ่อนช้อยอยู่บนตั่งชายอาภรณ์ยาวระพื้นกล้องเบลอภาพบรรยากาศโดยรอบและภาพหญิงงามก็ชัดขึ้นตรงหน้า พอนางท้องท่านอ๋องก็ไม่มาหาข้าอีกเลยสตรีที่นอนเอนกายอยู่บนตั่งเอ่ยเสียงเรียบกูเสียงถ่ายทอดอารมณ์ผ่านบทพูดได้ดีกว่าที่วนหลินยู่คิดแม้แต่ห้องเครื่องก็ต้องแยกกันคงกลัวว่าข้าจะแอบใส่ยาพิษให้นางกินละสิอุตส่าห์เห็นว่าตำหนักอ๋องไม่มีเรื่องน่ายินดีมานานกลับถูกระแวงเสียอย่างนั้นน้ำเสียงของนางแฝงไว้ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ กล้องจับไปที่ใบหน้าคมสันได้รูปขององครักษ์เจียงเย่เขามองหญิงสาวตรงหน้าด้วยสีหน้าราบเรียบคล้ายไม่ได้จดจ่อกับคำบอกเล่าทว่าพู่หยกที่ห้อยติดกับดาบบริเวณเอวกลับสั่นไหวความกดดันกระจายตัวเป็นวงกว้างบรรยากาศรอบด้านเต็มไปด้วยความตึงเครียดเจียงลี่ลี่กำแขนเสื้อแน่นเธอเคยดูการแสดงของจานหยางผ่านจอทีวีมาก่อนแต่ไม่เคยเห็นเขาแสดงต่อหน้าแบบนี้เป็นการแสดงที่เข้าถึงบทบาทจนเธอไม่อาจจะละสายตาได้บรรยากาศในตอนนี้เหมือนโลกคู่ขนานโลกที่จานหยางอยู่คือราชวงศ์หมิงคนที่เหลือเป็นเพียงนักแสดงในกองถ่าย หากต้องเข้าฉากด้วยกัน ก็คงเห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจน กล้องตัดภาพไปที่ใบหน้าของเฉินเมียว ใบหน้าของนางงดงามดังดอกไม้แรกแย้ม ริมฝีปากบางยกยิ้ม นิ้วเรียวยาวลูบคลำจานคริสตัลด้วยความรู้สึกอึมครึม คล้ายหลงอยู่ในม่านหมอก หญิงชั่ว ชอบใช้มารยา ถ้าคงใจอ่อนเกินไป นางถึงได้รอดจนถึงทุกวันนี้ ในเมื่อถูกมองในแง่ร้ายทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไร ก็คงต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว พูดจบก็ล่าสายตาไปที่องครักษ์ เอ่ยด้วยน้ำเสียงอำมหิต ครั้งนี้เหมือนเดิมนะ ขอรับ องครักษ์ยอบกายเคารพ ทั้งสองเข้าขากันเป็นอย่างดี ไม่มีจุดบกพร่อง มีแต่จังหวะน้ำเสียง และการแสดงที่พอเหมาะพอควร แววตาที่สื่อเต็มไปด้วยไฟโทสะ คล้ายการแข่งขันที่คู่ต่อสู้ฝีมือสูสีกันมาก จบบทที่ 19 ค่ะ บทที่ 20 การแสดงที่ดีต้องเข้าถึงผู้ชมได้อย่างกลมกลืน ลงตัว บางคนมีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิด ถึงอย่างนั้นก็ต้องอาศัยเวลาในการฝึกฝนด้วย ไม่มีดาราหน้าใหม่คนไหนจะโดดเด่น และน่าจับตามองตั้งแต่ครั้งแรก เพราะสิ่งเหล่านี้อาจจะต้องผ่านประสบการณ์ และกระบวนการไม่น้อย ทางรุ่ยมองกู้เซียงผ่านจอมอนิเตอร์ ด้วยแววตาครุ่นคิด เธอดูไม่เหมือนดาราหน้าใหม่ทั่วไป เพราะนอกจากความชำนาญแล้ว ยังต่อบทได้อย่างเป็นธรรมชาติ คล้ายจมอยู่กับบทบาทของตัวละคร ดาราหน้าเก่าหลายคนก็ยังทำได้ยาก แต่คนที่เคยเล่นเป็นตัวประกอบเพียงครั้งเดียว กลับทำได้ดี องครักษ์เจียงเย่เดินออกจากฉาก หลังแสดงจบ ส่วนสาวงามที่เอนกายอยู่บนตั่งก็หลุบตาลง ลูบคลึงนิ้วมือของตัวเอง ราวกับกำลังซึมซับจิตวิญญาณของตัวละคร เฉินเมี่ยวคือหญิงงามไร้สมอง ทั้งบ้าคลั่งและอำมหิต แต่กู้เซียงเลี่ยงที่จะถ่ายทอดบุคลิกน่ารังเกียจนี้ออกมา และพยายามแสดงให้เห็นอีกมุมมองด้วยการต่อว่าหมิงอ๋องที่ละเลยภรรยาจนกลายเป็นคนแบบนี้ กู้เซียงทั้งตัดพ้อทั้งแสดงสีหน้าโศกเศร้า ดึงอารมณ์จากภายในออกมาเพื่อเปลี่ยนตัวละครที่แข็งกร้าวให้ดูน่าสงสาร คัดเหวินหลินยูตะโกนให้สัญญาณ แล้วหันไปพูดกับกู้เซียง แสดงได้ไม่เลวนี่ นี่อาจเป็นคำชมที่น้อยเกินไป ควรใช้คำว่า ฝีมือเกินมาตรฐานมากกว่า ขนาดต้องเล่นกับซุปเปอร์สตาร์อย่างจานหยาง ก็ยังไม่ถูกเขาแย่งซีนสำหรับดาราหน้าใหม่ถือว่าไม่ธรรมดา เฉียวอิงฉิงในชุดโบราณแขนยาวยืนฟังอยู่ด้านข้าง มือที่ซ่อนอยู่ใต้แขนเสื้อกำหมัดแน่น สมองคิดวนเวียนไปมาด้วยความสับสน เธอไม่รู้ว่าทำไม ถึงไม่ถูกชะตากับกู้เซียงตั้งแต่แรกเห็น ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ประหลาดมาก อาจเพราะที่ผ่านมาไม่มีดาราหน้าใหม่คนไหน คิดเทียบฝีมือกับเธอ จากทั้งหมด2ตอนกู้เสียงได้เข้าเพียง2ฉาก ฉากแรกคือฉากที่เฉินเมียว สั่งให้องครักษ์ไปจัดการลูกในท้องของชายารอง ฉากที่2คือฉากที่ชายารองแทงลูกทำให้เฉินเมียวมีปากเสียงกับหมิงอ๋อง ฉากแรกเหมือนเป็นการ warm up เพื่อให้เธอคุ้นเคยกับบรรยากาศโดยรอบก่อน แต่พอถึงฉากสองนักแสดงสมทบคนอื่นๆก็เริ่มจะเกรงเพราะรู้ว่าเธอจะต้องทำได้ดีมากแน่นอน เสียงเสียงตามบทเฉินเมียวจะต้องยิงกว่านี้ เธอช่วยทำเสียงโหดขึ้นอีกหน่อยได้ไหม ฉันฟังแล้วไม่ค่อยประทับใจ เฉียวอิงฉิงออกปากแนะนำ เฉียวอิงฉิงคือดาราอันดับหนึ่งที่กำลังจะโด่งดังในวงการ หากได้เธอช่วยแนะนำก็คงจะเป็นเรื่องน่ายินดี แต่กู้เซียงกลับไม่เห็นด้วย การที่เฉินเมี่ยวดุดันเกินไป จะส่งผลดีต่อจูชิงหวน เพราะยิ่งโหดเท่าไหร่ ก็จะยิ่งแสดงให้เห็นถึงความฉลาดของนางเอกเท่านั้น น่าเสียดายที่กู้เซียงไม่ใช่ดาราหน้าใหม่ จึงไม่อาจยอมรับคำแนะนำของเฉียวอิงฉิงได้ ขอบคุณพี่เฉียวมากนะคะ แต่ฉันเป็นคนขี้อาย ให้ทำเสียงโหดคงไม่ไหว ทั้งที่ใจจริงก็อยากจะเล่นบทตัวร้ายให้เก่งได้เท่ากับพี่เหมือนกัน เฉียวอิงฉิงถึงกับจุก รู้สึกเหมือนถูกอีกฝ่ายหลอกด่าอยู่ กลายเป็นจานหยาง ที่บังเอิญได้ยินแล้วหลุดหัวเราะออกมา เฉียวอิงฉิงกัดริมฝีปากด้วยความโมโห ก่อนจะหันไปพูดกับเวินหลินยู่ไกลถึงฉากของฉันหรือยังคะ วันนี้เหนื่อยมากอยากพักผ่อนแล้วเวินหลินยู่ลังเลเล็กน้อย กู้เซียงแสดงได้ลื่นไหลมาก แค่วันนี้วันเดียวก็ถ่ายฉากของเธอหมดแล้ว แถมยังเป็นเด็กของถังรุ่ยอีก แต่เฉียวอิงฉิงเป็นนางเอกของเรื่อง ถ้าไม่ให้เข้าฉากก็จะเป็นการขัดใจกัน งั้นก็ถ่ายฉากของคุณเลยแล้วกัน กู้เซียงไปพักผ่อนก่อนเถอะ กู้เซียงเข้าใจเรื่องนี้ดี ดาราหน้าใหม่ ไม่ควรมีปากเสียงในกองถ่าย ต่อให้ต้องรอ ตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อถ่ายฉากเดียวตอนดึกก็ตาม เฉียวอิงฉิงจงใจกลั่นแกล้งเธอ หากไม่ได้ถ่ายต่อ ก็หมายความว่าวันนี้ต้องแต่งตัวเก้อแต่เธอก็ยอมเดินตามเกม ได้ค่ะ กู้เซียงเดินออกจากฉากไปนั่งดูอยู่ห่างๆ มือก็ถอดปิ่นปักผมที่หนักอึ้งไปด้วย ตอนนี้ถึงคิวถ่ายทำของเจียงลี่ลี่และเว่ยคุนแล้ว ละครอิงประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่จะต้องเล่าเรื่อง ทั้งในราชสำนักและวังหลัง เมื่อเป็นฉากหลัก การถ่ายทำก็จะยาวนานต่อเนื่อง สองตอนแรกจะเน้นไปที่การแนะนำความสัมพันธ์ของตัวละคร ตอนที่จูจิงหวน เพิ่งเข้าวัง ไม่มีตำแหน่งและไม่มีแผนการใดๆแอบแฝง ยังคงเป็นหญิงสาวใส่ซื่อ แม้ถูกรังแกก็พยายามรักษาความเบิกบานเอาไว้ เฉียวอิงฉิงถนัดบทประเภทนี้อยู่แล้ว แต่ตอนถ่ายทำกลับเกิดข้อผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ผิดที่บทก็ผิดที่แววตาท่าทางไม่เพียงพอ เวินหลินยู่ไม่พอใจ แม้แต่เหลียงจี้ก็ยังทำหน้างุนงง กู้เซียงนึกสมน้ำหน้าอยู่ห่างๆ แต่พอก้มลงอ่านบทต่อ ก็มีคนยื่นแก้วน้ำมาให้ จานยานนั่งลงด้านข้าง เสื้อผ้าถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เพราะวันนี้เขามีถ่ายแค่ฉากเดียว ขอบคุณค่ะ เธอรับน้ำมาดื่ม เพิ่งเคยแสดงครั้งแรกเหรอ จานยางถาม เคยเล่นเป็นตัวประกอบครั้งหนึ่งค่ะ จานยางส่งยิ้มอ่อนโยน ฟันขาวเรียงตัวสวย ดวงตาสุกใสเป็นประกาย ครั้งแรกแต่แสดงได้ดีมากนะครับ ขอบคุณค่ะ ได้ยินว่าคุณเคยบอกว่าเป็นคนขี้อายหรือ กู้เซียง ตอนอยู่ในห้องแต่งตัว ไม่เห็นจะขี้อายเลย <coughs> เสียงเสียงหนึ่ง กระแอมมาจากทางด้านหลัง ไม่ยักก็รู้ว่านายคุยกับคนอื่นเป็นด้วย จบบทที่ 20 ค่ะ บทที่ 21 กู้เซียงเพิ่งเจอพวกเขาเป็นครั้งแรก แต่กลับถูกหยอกเหมือนสนิทกันมานาน คุณกู้ รู้จักกับคลาสตอนไหนหรอ ถังรุ่ยที่เพิ่งเดินเข้ามาสมทบถามขึ้น ที่กองถ่ายค่ะ เธอตอบ โชคดีที่จานหยางไม่เถียง ถังรุ่ยจึงมองทั้งสองสลับกันไปมา แล้วยิ้มอย่างมีเล่ห์ใน บรรยากาศการสนทนาของพวกเขาเป็นไปด้วยดี แต่ในสายตาของคนอื่นกลับไม่เป็นเช่นนั้น กู้เซียงเป็นดาราหน้าใหม่ แต่กลับได้เล่นละครคู่กับจานหยาง จนหลายคนข้องใจ ไปแอบจับกลุ่มซุบซิบนินทา ได้ยินว่าถังรุ่ยเป็นคนแนะนำมา สงสัยจะเลียแข้งเลียขาเพื่อได้ละครเรื่องนี้ ก็สวยสักขนาดนั้น ไม่แปลกที่หล่อนจะได้งาน ไม่ใช่ซะทีเดียวหรอก ฝีมือของเธอก็มีให้เห็นอยู่ ดีกว่านักแสดงเก่าๆบางคนด้วยซ้ำ เจียงลี่ลี่ ผู้แทรก เจียงลี่ลี่เป็นคนตรงไปตรงมา เธอรู้สึกดีกับกู้เซียงมาตั้งแต่แรก เมื่อได้ยินคำพูดใส่ร้าย จึงพยายามให้เหตุผลแบบเป็นกลาง วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างดำเนินตามแผนการของเฉียวอิงฉิง กู้เซียงไม่ได้เข้าฉาก และถูกเปลี่ยนให้ไปถ่ายเฉพาะตอนกลางคืนอีกด้วย การถ่ายละครตอนกลางคืน เป็นเรื่องค่อนข้างลำบาก โดยเฉพาะการรอคิวถ่ายที่ไม่รู้ว่าจะต้องรอไปถึงเมื่อไหร่ จู่ๆก็เปลี่ยนให้ไปถ่ายตอนกลางคืน แถมยังสั่งให้ไปนั่งรอที่กองทุกวัน แบบไม่รู้ชะตากรรมอีกเหวินจิงบ่นด้วยความโมโห ปกติดาราหน้าใหม่จะเข้าฉากตอนกลางคืนเฉพาะกรณีเร่งด่วน หรือมีเหตุจำเป็นเท่านั้น ไม่เป็นไรหรอก แต่เธอยังไม่เคยไง ถ่ายตอนกลางคืนมาตรฐานสูงกว่าตอนกลางวันมากนะ ฉันทำได้สบายมาก ชาติที่แล้วกู้เซียงเคยรับงานอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งการถ่ายทำภาพยนตร์จะหนักกว่าละครมาก แถมเธอยังเล่นเป็นนางเอกอีก ไหนจะงานแถลงข่าว งานเดินพรมแดง งานพรีเซนเตอร์ กว่าครึ่งปีที่ได้นอนแค่วันละ 2-3 ชั่วโมง เมื่อเทียบกับการทำงานอย่างหนักหน่วง แค่ต้องเข้าฉากตอนกลางคืน ถือเป็นเรื่องที่เล็กมาก เช้าวันต่อมา วนจิ้งไปเจรจากับวนหลินยูเรื่องเวลาการถ่ายทำโดยต้องการให้กู้เซียงไปถึงกองถ่ายตอนหัวค่ำเพื่อรอถ่ายทำในตอนกลางคืนน่าแปลกที่จานหยางก็อยู่ที่นั่นด้วยทั้งที่ตอนที่1กับตอนที่2ไม่มีฉากของเขาแล้วแต่กลับมากองถ่ายโดยไม่มีถังรุยกู้เซียงเห็นเข้าก็เดินเข้าไปหาจานหยางวันนี้ไม่มีฉากของคุณนี่คะอ๋อจานหยางพยักหน้าผมแค่แวะมาดูน่ะเห็นฝ่ายนั้นตั้งใจทำงานกู้เสียงก็คร้านจะเซาซีอาจเพราะไม่มีกู้เสียงมาเข้าฉากวันนี้เฉียวอิงฉิงจึงทำผลงานออกมาได้ดีเยี่ยมมาแล้วเหรอเจียงลี่ลี่ทักทายใบหน้าของเธอดูเหนื่อยล้ามากเหมือนเพิ่งถ่ายทำมาทั้งวันเจอหน้ากันได้ไม่เท่าไหร่เจียงลี่ลี่ก็เตรียมตัวกลับทันทีค่ำวันนี้กู้เสียงมีถ่ายฉากเดียวเป็นฉากที่หมิงออกมาคิดบัญชีกับเฉินเมียวหลังรู้ว่าชายารองผู้เป็นที่รักถูกสังหารจนตายทั้งกลมเฉียวอิงฉิงกระพริบตามองกู้เสียงวันนี้หนักหน่อยนะบทก็ยาวได้เรื่องเตรียมตัวให้ดีล่ะเดี๋ยวจะตายกลางคันขอบคุณพี่เฉียวมากค่ะครูเสียงคลี่ยิ้มบางเฉียวอิงฉิงเหมือนไม่อยากรอฟังคำตอบเธอสะบัดหน้าแล้วเดินจากไปทันทีเหลียงจี้ที่กำลังนั่งอ่านบทรีบลุกเดินไปหาถ่ายมาทั้งวันเป็นยังไงบ้างเฉียวอิงฉิงรีบปรับสีหน้าตอบอย่างเขินอายพอไหวค่ะจากนั้นก็นั่งลงข้างเหลียงจี้แล้วถอนหายใจเบาๆเป็นอะไรหรอเขาถามด้วยความเป็นห่วงกูเซียงเฉียวอิงฉิงคล้ายอยากจะพูดบางอย่างแต่ก็เงียบไปกูเซียงทำไมเหลียงจี้ขมวดคิ้วเธอดูมีอคติกับฉันมากจริงเหรอผมไม่ทันสังเกตเฉียวอิงฉิงหลุบตาลงต่ำเธอดูเย็นชากับฉันเหมือนไม่ค่อยชอบขี้หน้าแต่กับเจียงลี่ลี่กลับดูสนิทสนมหรือที่คนอื่นเคยบอกว่าเธออยากเป็นนางเอกเรื่องนี้น่าจะจริงบ้าไปแล้วเหลียงจี้ส่ายหน้าเด็กใหม่จะมาเป็นนางเอกได้ยังไงฉันก็แค่ได้ยินมาถ้าพระเอกเรื่องนี้ไม่ใช่คุณฉันคงไม่รับเล่นหรอกเธอทำเสียงน้อยเนื้อต่ำใจคุณคิดมากเกินไปหรือเปล่าฉันไม่ได้โกหกนะคะเฉียวอิงฉิงน้ำตาคลอเบ้าก็แค่เด็กใหม่คนหนึ่งฉันจะอยากใส่ร้ายไปทำไมผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเหลียงจี้รีบแก้ตัวเฉียวอิงฉิงไม่เคยมีความแค้นกับใครในวงการบันเทิงนิสัยอ่อนโยนวางตัวดีรับได้กับทุกสถานการณ์กู้เสียงเองก็เป็นดาราหน้าใหม่แล้วเธอจะหาเรื่องคนมาทีหลังทำไมกันเหลียงจี้ครุ่นคิดเอาอย่างนี้ก็แล้วกันตอนเข้าฉากด้วยกันผมจะสอนเธอให้รู้จักมารยาทในวงการบันเทิงเองดารามีตั้งมากมายไม่ใช่แค่หน้าตาดีแล้วจะรอดหรอกนะ แบบนี้จะไม่ เฉียวอิงฉิงทำหน้าลังเลถ้าผมไม่สอนเธอจะยิ่งปีนเกลียวกันไปใหญ่นะเฉียวอิงฉิงพยักหน้าแบบกล้าๆกลัวๆตอนบนหลินยูเรียกคู่เสียงมาเข้าฉากเธอแต่งตัวเสร็จพอดี นี่เป็นฉากแรกที่เธอจะต้องแสดงกับเหลียงจี้ แต่กลับไม่เคยซ้อมบทร่วมกับเขา เพราะไม่รู้ว่าควรจะวางตัวตอนอยู่ใกล้ยังไง กลัวด้วยว่าความพยายามในการสะกดกลั้นความโกรธและความแค้นจะดึงพลังในตัวเธอออกมาจนหมด เมื่อทีมงานประจำที่ครบทุกจุด เสียง action ก็ดังขึ้น ตำหนักของสตรีสูงศักดิ์ล้วนหรูหรางดงาม พื้นกระเบื้องเป็นมันวาว มู่ลี่ประดับประดาด้วยเพชรพลอย บนโต๊ะหนังสือมีกลอนหลายเล่ม วางทับกันอย่างไม่เป็นระเบียบ น้ำหมึกที่ยังไม่จางดีปรากฏรอยเป็นวงใหญ่ ฝนจำลองนอกหน้าต่างโปรยปรายอย่างต่อเนื่อง ท้องฟ้ามืดครึ้ม สาวใช้รีบเดินเข้าไปปิดประตูหน้าต่างอย่างระมัดระวัง ภายใต้แสงไฟยามค่ำคืนเฉินเมี่ยวเชิดคางขึ้นเล็กน้อย มองหมากบนกระดานด้วยแววตาหน้าเบื่อหน่าย แม้เธอจะงดงามดั่งภาพวาด แต่สีหน้ากลับอ้างว้าง ในตาเคร่งขรึมแต่ไม่ดุดัน ประตูห้องถูกเปิดออก สาวใช้รีบค้อมกายคำนับ หลังบุรุษผู้มาเยือนพยักหน้าให้ พวกนางก็ถอยออกจากห้องไป ท่านอ๋องเฉินเมี่ยววิ่งลงจากตั่งไปต้อนรับ จากท่าทีหงุดหงิดในตอนแรก กลายเป็นยิ้มแย้มด้วยความดีใจ เราไม่ได้เล่นหมากล้อมด้วยกันมานานแล้ว หมากตานี้ข้าไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง รบกวนท่านช่วยสอนให้ได้หรือไม่เจ้าคะ แม้นางจะทำเสียงออดอ้อนเพียงใด บุรุษตรงหน้าก็ยังคงมีสีหน้าเย็นชา ข้าไม่ได้มาเล่นหมากล้อมกับเจ้า ท่านอ๋อง เฉินเมี่ยวพยายามคิดหาคำตอบอย่างหนัก มีธุระกับข้าหรือเจ้าคะ คัด วนหลินยูตะโกนด้วยสีหน้าไม่พอใจ ครั้งก่อนแสดงดีกว่านี้มากนะ ทำไมวันนี้ถึงแผ่วลงได้เล่า เฉินเมี่ยวรักหมิงอ๋องมาก คุณต้องแสดงให้เห็นถึงความหลงไหล ไม่ใช่ทำเหมือนเขาเป็นศัตรู ตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่า เฉียวอิงฉิงแกล้งถาม เล่นกับเหลียงจี้เป็นครั้งแรก คงจะเกรงๆ แต่ถ้าไม่รีบปรับตัว จะถูกเปลี่ยนบทเอาได้นะ เมื่อครูเขาจงใจเล่นไม่เข้าขากับเธอ พยายามกดดันให้ไปผิดทาง หากเป็นดาราหน้าใหม่ทั่วไป คงจะไปตามอารมณ์ที่เขาถ่ายทอด จนทำให้บทบาทของตัวเองอ่อนด้อยลง แต่นั่นไม่ใช่สาเหตุที่กู้เซียงแสดงผิดพลาด เพียงแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าเหลียงจี้ เธอไม่สามารถปรับอารมณ์ให้รักกับศัตรูได้ พักก่อนก็แล้วกัน อีกเดี๋ยวค่อยถ่ายต่อบนหลินยู่ทำหน้าผิดหวัง เหลียงจี้ ปลายตามองกู้เซียง ก่อนจะเดินไปหาเฉียวอิงฉิง ไม่ต้องตื่นเต้นหรอก จานหยางยื่นขวดน้ำให้กับกู้เซียง ขอบคุณค่ะ กู้เซียงรับน้ำมาดื่ม เขาจงใจลดบทบาทของคุณ ดวงตาดำขลับของจานหยาง คล้ายมองทะลุเข้าไปถึงจิตใจของเหลียงจี้ ไม่จำเป็นต้องแสดงตลอดเวลาก็ได้ เอาความเป็นตัวเองสอดแทรกเข้าไปบ้าง หรือถ้ามีช่วงชีวิตที่เคยรู้สึกแบบเดียวกัน ก็แค่เอาออกมาใช้ ทุกอย่างจะง่ายขึ้นมาก เขาตบบ่ากู้เซียงเบาๆ กู้เซียงนิ่งไปเล็กน้อย คำพูดของจานหยางสามารถแก้ปัญหานี้ได้พอดี เธอเคยมีช่วงเวลาที่หลงรักเหลียงจี้แบบหัวปักหัวปั๊มหากลืมเรื่องการแสดงแล้วพาตัวเองย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นก็คงไม่ต้องเหนื่อยใจขนาดนี้ผมช่วยซ้อมบทให้ดีไหมจานหยางถามจบบทที่21ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่องสามารถสนับสนุนผ่านช่องทางธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาดอ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละครแอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูลหรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ